เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับลืมกันยังครับที่ <laughs> ไม่ได้ทำช่องมานานก็ โดนเกรียนไอดีไปนะครับ เลยไม่ค่อยมีกำลังใจเล่น และทีนี้ ที่ผมไม่ได้ทำช่องนานนะครับ ก็เพราะแบบ ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับคือแบบอยากจะกลับไปเล่นอยู่ เดี๋ยวนี้เห็นเขาบอกว่า การ์ดมาใหม่เยอะเลย ถ้าผมเล่นป่านนี้ผมคงหัวร้อนแล้วครับ <laughs> คือตอนที่ผมเลิกทำคลิปนะครับ คือ ผมร้อนเงินนะครับ ตอนนั้นผมจะไปขายไอดีแล้วทีนี้ ผมก็แบบ เสียโง่ให้เขานะครับ คือแบบ เอารหัสเอาเมลอะไรให้เขาเปลี่ยนก่อนนะครับ แล้วทีนี้เขาบอก เขาจะมาโอนเงินให้แล้วนี้ผมก็รอนะครับ รอไปรอมาโอ้โหเรียบร้อยเลยบล็อกไปเลยครับ ผมอยากกลับไปเล่นนะครับ แต่ไม่มีตัวเล่นแล้วจะไปซื้อใหม่เล่นก็ยังไงยังไงอยู่มัน ไม่อยากเล่นแล้วนะครับมันเสียกำลังใจเล่น เดี๋ยวถ้า มีเวลาว่างนะครับ ก็จะกลับมาเล่นแล้วมาทำคลิปต่อนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆลืมกันยังนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ อาจจะหายไปแล้วก็ได้ ผมจะกลับมาทำอยู่นะครับ จะกลับมาเล่นอยู่ เดี๋ยวจะไปซื้อรหัส มาปั้นใหม่อยู่นะครับ ก็ว่าจะมาแจ้งนานแล้วเรื่องทำที่เลิกทำคลิปนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มีธุระ มีทำงานนะครับ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงถ้าผม ทำคลิปต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับ ไม่นานนะครับ ผมจะกลับมาเล่นอยู่ งั้นก็เพื่อนๆที่ดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ อย่าลืมนะครับว่าผมจะกลับมาทำคลิปเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ